สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะฮะคลิปนี้นะครับนี่ฮะวันนี้เรามาอยู่ที่อู่ช่างยุทธนะครับ เรามาชมรถแม่ค้ากันนะคันนี้ก็ของป้าน้อย ป้าน้อยสั่งลุย โอ้เป็นไงอะ สวยจัดเลยนะ คันนี้นี่เป็นเอ่อเมก้าหัวแคปนะครับ เมก้าหัว คัสซีจากญี่ปุ่นเลยนะอันนี้ คือ เหมือนเป็นรถนอกครับรถประกอบ ก็อันนี้จะเป็น เมก้าโฉมโฉมเก่านะ ประมาณนี้ฮะ หัวแคปนะอันนี้ก็จะเป็นยาง เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ล้อมิเนียม เจ้าของนี้ก็เอาใช้วิ่ง เข่งผักแม่ค้าอยู่รถแม่ค้านะครับ รถแม่ค้าเพชร นี่ฮะ หัวแคปนี่มันหล่อเนาะนี่มีโชน่องด้วยโคตรสวยเลย ซึ่งที่แรกนะครับคันนี้มันมันไม่ใช่ทรงนี้ไว้ที่แรกมันสั้นแบบทรงทรงกันสั้นเลยครับทรงกระบะแค่สามเมตรแปดอะทรงแบบความยาวเท่ากับซีโร่ดัมอะครับแต่ว่าตอนนี้นี่เอ่อ เจ้าเจ้าของเขาให้ช่างยุทธเอามารับจบเลย พี่ยุทธคันนี้นี่พี่รับจบหมดเลยใช่ไหม
ครับ
คัสซีนี่ยึดไหนมาพี่
อยู่ทั้งคู่
ช่างกุ้งโอ้ช่างกุ้งแพ
แพ
อืม จบประมาณเท่าไหร่พี่เนี่ย
คันนี้เหรอ
ใช่จบทั้งหมดแหละ
ห้าแสนหน่อย
ห้านิดๆอืม
ๆเออกูว่ากูหาอยู่
ก็จะได้กระบะประมาณนี้ครับแล้วก็ยืดคัสซีมา ยาวเลยนะ โอ้ช่างกุ้งบางแพรับจบนะคันนี้นะ กระบะประมาณสเปคกระบะยังไงครับคันนี้
คันนี้กว้างกว้างสองเมตรสามสิบหกนอก
อืม
สูงก็สองเมตร
สองเมตรพอดี
อืมยาวยาวก็หกเมตรเจ็ด
หกไปเจ็ดโอ้
ตอนแรกเขามามันเขาตัดกระสี่มามีแค่สามเมตรอ่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นดำกากลุงใช่ไหม
ครับดำจากรู้ ดู
อืมนี่ แว็บเลยครับ สีดำกากลุงนะครับ เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง เจ ศูนย์ แปด ซี สองร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับ เจ ศูนย์ แปด ซี เครื่องปั๊มสายเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะครับ เอ็น เอ แปด ซี สองร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับ เครื่องนอกเครื่องญี่ปุ่น ถ้าเกิดว่าเกาะโบนี่ผมว่าสองหก สองเจ็ดน่าจะมีให้เห็นนะ เพราะว่ามันน่าจะมามาปั๊มใหญ่อยู่แล้วเหลือเทอร์โบไปอัดอีก กำลังน่าจะไมโครเลย
ก็อะไรอ่ะ ยัง ก็อะไร
ภายในคันนี้ก็สวยด้วยกันนะครับภายในคันนี้ สวยเลย ภายในนี้ก็ช่างยุทธรับจบให้ โอ้เป็นไงเสียงเบรกนี่โคตรลั่นนะครับ เสียงเบรกนี่ ช่างนุทยางจัดให้ นะครับโอเคประมาณนี้กันชนหน้านะครับ ไฟหน้านี่ก็จะเป็นของโปรเฟียเจ็ดร้อยนะครับ ไฟหน้าก็เอาของโปรเฟียเจ็ดร้อยมาใส่ เจ็ดร้อยใช่ไหม
ครับเจ็ดร้อย รับรับฝ่ายเขาไม่โดนด้วย
สวยๆเลยครับ รถนอกนะครับรถนอกประมาณนี้ รถนอก ทรงหัวเขาใจใหญ่หน่อยความกว้างนี่ก็น่าจะเท่าโดบ้านเรานะแต่ว่าเอ่อไอตัวโค้งตัวแคปนะครับตัวแคปมันจะแบบพอมีแคปมันดูแบบใหญ่ๆหน่อยเนาะเออ แต่ความกว้างหัวน่าจะพอกัน มันสองใบปัด นี่เดี๋ยวภายในค่อยดู โชว์น่องนะครับ เพลทล่างนะ แล้วก็อันนี้บันไดสองขั้นนะครับ อันนี้บันไดญี่ปุ่นติดรถมาที่แรก อันนี้ก็ครอบกระจกแคปนะครับ กันศาสตร์โครเมียมนะ หมวกลู่ลมครับหมวกลู่ลมนี่ก็มีเลี่ยมเลสด้วย คอกก็เป็นข้อกระเทยนะครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็น อ่าตรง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 เพจข้างนี่ก็จะเป็นมิเนียมนะครับส่วนคอกนี่ก็จะเป็นคอกสแตนเลสแบบน้ำ เรากันมา
กลับกันนะกลับกัน
ถังน้ำมันสแตนเลสครับแล้วก็ลังเครื่องมือเลส เรากันมาเต็มเลยนะครับ บันท้ายประมาณนี้ ไฟกลม
ไอ้ที่สี่สี่ สี่เปลือกมันขับมาวิ่งมาเป็นเป็นสีม่วงพอไปทีเป็นสีเขียว สามสี่อ่ะวิ่งมันเลือบนะ
นี่ครับกากเพชรสะท้อนกากลงสะท้อน ขึ้นชัดมาก เด่นเลย
สีเขียว สีสีแดง สีส้มเหรอ
อันนี้ผ้าใบนี่คุ้มเต็มเลยพี่หรือว่าแค่ตรงนี้
ผมเต็ม
อ๋อเต็มเลยเหลืออีกอันหนึ่งเนาะ
ใช่
อันนี้ก็วางกระดาน ประมาณนี้ครับ ที่แรกตอนกระบะสามเมตรนี่ประมาณกี่ตันนะพี่ที่แรก
อเมสผมใส่อยู่ไม่เกินห้าตัน
มาเจอห้าตัน
อ่า
อืม อ๋อนี่ลอมิเนียม ลอมิเนียมนอกเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวดูช่วงล่างอีกทีแป๊บ
ที่ตอนนี้น้ำมันน้ำมันลงอ่ะเกเต็มใช่ไหมตอนนี้
แล้วก็ นี่ ไฟหน้า ไฟราวหน้าปาราเน่นะครับ ยาง เก้าจุดห้า อาร์ เจ็ดจุดห้า นะครับล้อมิเนียม หกน็อตนะ
โอเคถ้าปกติ
คันนี้จบประมาณ ห้าแสนนะครับนี่รวมคัสซีด้วยนะรวมยืดช่วงด้วย
หยุดหยุดที่ลูกลอย
ล้อมิเนียมนะฮะ
ถ้าใส่ถ้าใส่ลูกลอยถ้าใส่ลูกลอยไม่ตรงล็อก
ครอบดุมช่างเดฝาครอบซิ่ง
ถุงน้ำมันเต็มมันจะใส่ คือน้ำมันเต็มถังลูกลอยต้องไม่ดิ้นเข้ามารถอีก เพราะว่าจุดเท่ากัน มันมีเท่ากัน
ก่อนทำกับหลังทำเป็นคนละเรื่องเลย <laughs> อ้าว
สตาร์ทเดียวก็มีไฟแล้ว
อืม
แต่ทางทางญี่ปุ่นนะแต่ทางญี่ปุ่นแบบทางเหล็กธรรมดากับทางเหล็กก็ใช้ได้
ไฟอ่อนไฟอ่อน พ่วงใหม่
ไม่ได้นี่ทางที่ว่าได้ เหล็กว่าเหล็กก็ใช้ได้
เวลามองเผินๆนี่มันก็คล้ายๆสีเทาเมทัลลิกเหมือนกันนะครับ พอมองเผินๆเนี่ย เพราะว่ามันได้กากเพชรช่วยกลบ
บางลูกถ้าเป้ามันเท่ากันอะ
เกียร์ มองออยคล้ายสีเทาเหมือนกันสวยดีนะครับสวยดี สวยเลย มองห่างเออนึกว่าสีเทานะ ซึ่งมันสวยมากครับซึ่งมันสวยมากเลยครับ
แต่ฝาเดิมใส่ได้นะ
ชอบชอบ เรามีผ้าใบนี่สวยเลย
ฝาเดิมมีกุญแจไหม
มันได้หัวแคปด้วยประเด็นหัวแคปนี่มันดูแบบทรงมันใหญ่หน่อยครับ
ปิดฝาถังอะเฮียโกฝาล้นหาย
เนี่ยดู
เด็กปั๊มแม่บางทีมันใส่ไม่ลงล็อกมันก็ปล่อยแล้วอะ
จะลืมมากว่า
หรือไว้ข้างบนเลยนะ
พอวิ่งวิ่งไปรถหาย
เผาหลังนี่ได้แหนบสไลด์ด้วยนะครับ นุ่มๆเลยเนี่ย แหนบสไลด์ด้วย แหนบจะพอไหมเนี่ย
ไปดูด้านซ้ายไอ้ฝาเวลารถวิ่ง
อ๋อมีกล้องด้วย อ๋อ
อ่ะ
โอ้ยโคตรลั่นเลย
อ่า
ลั่นมาก นี่ครับ พักเงียบนะครับ เจ ศูนย์ แปด ซี สองร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับปั๊มสาย แหนบหลังนี่ต้องต้องเพิ่มไหม
เริ่มครับ
อืม
รออยู่ จัดมาแล้ว
อ๋อ
อ่ารอใส่
อ๋อเสริมแผ่นเดียวใช่ไหมเสริมแหนบเดียว
เปลี่ยนตับใหม่เลย
อ๋อเป็นสไลด์หรือว่าเป็นตรงเตงไป
อ่า เป็น
สไลด์มันเดิม
นี่ครับ
ออกมาเดิม
คันธนู
อืม
แล้วก็เอาพอตัวนี้ไปเสริม
อ๋อ
ตึกไปไหนหน่อย
ของเดิมมันก็ที่ไอ้ชุดนี้มันก็แน่นมันก็นิ่มอยู่ใช่ไหม
อ่านิ่มอยู่
นิ่มอยู่
นี่ ทางที่บ้านว่าเพื่อมันไม่แน่เอาอาร์เทคเขาอีก
อ๋อ อะไรเข่าคือไปให้มันชิดกันนะ
อ่ะ น่าจะเสริมสักแผ่นหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอยู่ เอาตัวนี้ไปเสริมตัวตัวใหม่
อ๋อ
แล้วน่าจะแทงคือโชคใหญ่มาแทง แทงขึ้น
อืม
ทำเป็นกันโค้งไปเลย ต้องใส่กันโค้ง
อืมอ๋อนี่มีโชคใช่ไหม
นี่ครับ
พอมีอยู่
อ่า เห็นเขาว่าเขาเขาจะใส่แทงตัวใหญ่แทงแทงกลางขึ้นไปตรง
อ๋ออ๋อนี่มัน โอ้โชคนี่อ๋อรถมาจากญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ของนุ่นเลย
อ่า ญี่ปุ่น แต่ว่าเดี๋ยวก็จะแทงกลาง
อ๋อ
ใช่
แทงกลางก็ติดตรงแท่กระโปรงใช่ไหมอ๋ออ๋อทำกับมาโชคสีต้นเลยใช่ไหม
อ่ะ ใช่ที่ต้น ไอแข่ง
อืม
ไม่ต้องใส่กันโคลง
อืม
เอาโชคแทน นะครับ
สวยครับสวยสีนี้นี่พอ พอมีกากเพชรนี่มองเพื่อนนี่มองมองคิดว่าสีเทากันนะ
ใช่ครับ
ออกคล้ายๆเทาดำ
ก็ต้องอยู่ในร่มถึงจะเป็นสีดำ
อ่า ใช่ ออกกลางแดดเออคล้ายออกคล้ายๆสีเทาเหมือนกัน
ใช่ นี่ครับพอแดดส่งแรงๆอ๋อเป็นเอฟเฟกต์อีก
ใช่ใช่
อ่า
<laughs> เดี๋ยวมาสามสี่
ใช่ครับอ่า
สวยสวย
อ่า
เนี่ยฮะมันออกคล้ายๆแบบ สีเทาเลยไหมเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปพาชม เมก้ารถนอกคันนี้นะครับอ๋อฝากด้วยนะครับบริการใหม่ของเรานะครับบริการจากเราเลย ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับสนใจเอารถบรรทุกนะครับติดต่อผมไปเลยนะก็ไม่ว่าจะเป็น Hino ป้ายแดง ISUZU ป้ายแดงนะครับหรือว่าจะเป็นอ่า กิก้านะครับโรบอคอป เอ เจ็ดร้อยอ่าหรือว่าจะเป็นเมก้าญี่ปุ่นโฉมนี้นะครับแล้วก็มีขายนะครับขอให้บอกได้อย่างเดียวขอให้สนใจอย่างเดียวว่าอยากได้สเปคไหนจัดให้ได้หมดครับ โฉมนี้ก็จะมีเครื่อง เอ่อ ถ้าเป็นเมก้าโฉมนี้นะ โฉมญี่ปุ่นน่ะก็จะมีเครื่องสี่สูบนะครับ เจ ศูนย์ ห้า อี แล้วก็ห้าสูบ เจ ศูนย์ เจ็ด อี แล้วก็หกสูบ เจ ศูนย์ แปด อี แล้วแต่จะจัดเลยหรือว่าจะเป็นรหัส เอ่อห้า ห้า ซี เจ็ด ซี หรือ แปด ซี มีหมดเลย โอเคขอให้ สนใจอย่างเดียวรถใหม่ก็พร้อมมีบริการจัดไฟแนนซ์หมดเลยนะครับ รถมือสองก็มีนะครับก็ลองทักมาถามดูถ้าเกิดจะได้รุ่นไหนก็ถ้าเกิดมีแล้วก็จัดให้ได้เลย เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อันนี้ออกข้างหลังไงนะ ออกหลังนู่นนะ
ออกข้างหน้าแหละ
อ๋อ